ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ ทุกรูป น้องๆสามเณรทุกรูปทุกองค์ วันนี้ ทุกรูปทุกองค์ได้เดินทาง มาปฐมนิเทศณศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน นั่นก็เป็นเพราะว่า โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดทุ่งใต้ เป็นโรงเรียนที่พระอาจารย์ มีส่วนในการสร้างสรรค์พัฒนามากว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว และตอนนี้พระอาจารย์ก็ยังดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียน และเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนด้วย นั้นลูกพระลูกเณรที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยเพิ่งขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และเพิ่งมาใหม่เพิ่งมาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ อาจจะไม่ทราบความเป็นมาเป็นไป ว่าเอ๊ะ ทำไมเปิดเทอม ต้องมารับโอวาทกับพระอาจารย์ คำตอบก็เป็นเพราะว่า โรงเรียนวัดทุ่งใต้วิทยา เป็นโรงเรียนที่ พระอาจารย์เองเป็นศิษย์เก่า พระอาจารย์เรียนจบที่นั่นนะลูก พระอาจารย์บวช อายุสิบสาม แล้วก็มาเรียนต่อโรงเรียนพระพุทธธรรมวัดทุ่งใต้จนจบม.ต้นที่นั่น ในฐานะศิษย์เก่า นั่นคือ เหตุผลประการที่หนึ่ง ที่ลูกเณรถึงมาเจอพระอาจารย์ เหตุผลประการที่สอง เมื่อสิบห้าปีที่แล้วพระอาจารย์ได้พาลูกศิษย์ลูกหา ทั่วไทยทั่วโลก ทอดกฐิน สร้างอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามชั้น สิบสองห้องเรียน ที่ลูกเณรได้นั่งเรียนอยู่ทุกเมื่อเช้าวันนี้แหละ นั่นแหละ เกิดจากเงินของพุทธบริษัทญาติโยม ที่พระอาจารย์ชักชวนให้ไปทอดกฐิน แล้วก่อร่างสร้างเป็นอาคารสามชั้นหลังนั้นขึ้นมา นี่เหตุผลประการที่สอง เหตุผลประการที่สาม พระอาจารย์เองดำรงตำแหน่งเป็นผู้รับใบอนุญาต ของโรงเรียนตามกฎหมายและดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียน รวมทั้ง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันด้วย ด้วยเหตุผลอย่างน้อยๆสี่ประการนี้แหละลูก วันนี้ลูกพระลูกเณรลูกๆถึงต้องมารับโอวาทจากพระอาจารย์ จากนี้เป็นต้นไป เราก็ถือว่าได้เปิดเทอมแล้วอย่างเป็นทางการ สิ่งที่พระอาจารย์ขอมอบให้เป็นโอวาทแก่ลูกพระลูกเณรก็คือ ขอให้ลูกพระลูกเณรจง ปฏิบัติตามหลักธรรมที่จะนำไปสู่ความมีปัญญา สามประการ หนึ่ง ฝึกตนให้เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้อยู่เสมอ เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต โลกทุกวันนี้มีคลังข้อมูลให้เรียนรู้เยอะเหลือเกิน สมัยก่อนอยากรู้อะไรไปห้องสมุด สมัยนี้อยากรู้อะไรค้นไปที่ Google ลูกได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง เด็ดกว่า Google ทุกวันนี้มันยังมี ChatGPT อีก ง่ายเหลือเกินในการที่ลูกพระลูกเณรจะแสวงหาความรู้ ฉะนั้น ปัญญาอย่างที่หนึ่งที่ลูกพระลูกเณรควรจะฝึกหัดพัฒนาขึ้นมาคือสุตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สอง จินตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการขบคิด เมื่อได้ข้อมูลได้หลักฐานได้ information ทั้งหลายมาแล้ว อย่าเชื่อทันที ลูกเณรต้องเอามากลั่นกรอง ว่าอันไหนเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ อันไหนเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ อันไหนเป็น information คือข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและอันไหนเป็น fake news เป็นขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสาร เลือกสรรกลั่นกรองข้อมูลที่มีประโยชน์ แล้วมันคิดอย่างลึกซึ้งจนได้ปัญญาจากฐานข้อมูล เปรียบง่ายๆข้อมูลนะข้อมูลเด็กเหมือนมะละกอ ลูกเณรเอามะละกอมาทำเป็นส้มตำก็เปรียบเสมือนจินตมยปัญญาคือค่อยๆต่อยอดค่อยๆแปรรูปข้อมูลเด็ก ให้เป็นปัญญา แล้วปรุงส้มตำให้มันอร่อยเติมนั้นนิดเติมอันนี้หน่อยกลายเป็นส้มตำปูที่แสนอร่อยก็เป็นปัญญาอย่างที่สามที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา แปลว่าปัญญาเกิดจากการฝึกอบรม ปัญญาที่เกิดจากการลงมือประพฤติปฏิบัติ อย่างตรงไปตรงมาด้วยตัวของตัวเองจริงๆนั้นลูกรักลูกเณรนะจำไว้นะ ชีวิตเราทุกคนต้องมีปัญญาสามระดับนี้นะ เอานั่งหลังตรง มาทบทวน หนึ่งสุตตมยปัญญา ประนมมือด้วย สุตตมยปัญญา เบาเหลือเกินสุตตมยปัญญา ปัญญาจากการศึกษา การหาความรู้ การค้นคว้าวิจัย สองจินตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการขบคิด การไตร่ตรอง การพินิจพิจารณาอย่างลึกซึ้ง สามภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการลงมือปฏิบัติ ปัญญาเกิดจากการทดลอง ปัญญาเกิดจากการฝึกทำจนเชี่ยวชาญ ถ้าเรามีปัญญาสามประการนี้ เราจะมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในตัวเอง เหมือนพุทธสุภาษิตที่ว่า ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของปวงชน ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของปวงชน เอาละเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันเปิดเทอมใหม่ขอลูกหลานลูกเด็กทุกคนตั้งจิตตั้งใจประนมมือขึ้นแล้วนั่งหลังตรง เราจะสวดชัยปริตซึ่งเป็นพระปริตแห่งชัยชนะ ลูกหลานลูกเด็กจะได้ตั้งจิตตั้งใจเรียน แล้วมีผลสำเร็จทางการเรียนที่ยอดเยี่ยมกันทุกรูปทุกองค์เอาละครับหลังตรงนะครับ เราจะเปิดเทอมแบบชาวพุทธ นั่นก็คือไม่ต้องไปตัดริบบิ้น ไม่ต้องไปตีของ เราแค่สวดมนต์บทที่เป็นมงคลแค่นั้นแหละครับก็เป็นการเปิดเทอมเป็นการเปิดปฐมฤกษ์แห่งโรงเรียนของเราประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างสวยสดงดงามแล้วตั้งจิตตั้งใจนะลูกนะ สวด ชัยปริตพระปริตแห่งชัยชนะเพื่อความสวัสดีมีใจในวันเปิดเทอมของเราพร้อมๆกัน อายันโต โพธิยาโมเลสา นานานิวาตโตเอวังตวังวิจโย โหหิจยา มังคะเลอปาราชิตปัลลัง สีเสปะทวิโกคาเรอภิเส เกสา อานังอาภา ปัตโตปะโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุ สุขโนสุมุโตจะสุยิตังพระมจาริสุปะขินังกายกรรม วาจากรรมังปะ ขินังปะ มโนกรรมังปะริเอเตปะ ปะ ขินานิกัตตวานลปันตเต ปะ ขิเน เพลงสัญญาสัญญาสาธุการสามครั้ง สา ธุ สา ธุ สา ธุ